โอเค สวัสดีครับ นักลงทุนท่านนะครับ ผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Gold Insight ในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้พบกับผมฮั่นเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะ หลังจากวันนี้ไปฉีดวัคซีนมาก็ ก็ยังไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ แค่ เอ่อ มันเพลียเฉยๆนะครับ จากการฉีดวัคซีน วันนี้ก็มาทำ Market Wake Up ต่อได้นะครับ ณ ตอนนี้เรากำลังลุ้นกับตัวเลขของเศรษฐกิจสหรัฐนะครับ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันนะครับว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐณตอนนี้เนี่ย เอ่อ เป็นปัจจัยที่บวกหรือลบทองคำนะครับ มาดูไปพร้อมๆกันเลย โอเค อ่ะ เอ่อ โอเค อ่ะครับ นี่นะครับ ผมถามว่าณตอนนี้ควรถือสถานะอย่างไรนะครับ ในมุมผมอะดูตัวเลขเศรษฐกิจนิดนึงนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจณปัจจุบันออกมา ยังไม่ออกมานะครับ ถามว่าน่าช็อตไหมในมุมผมอะผมมองว่าถ้าตัวเลขอย่างเงี้ย มันหนึ่งคือเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยมันลดลงนะครับ เงินเฟ้อมันลดลงออกมานะครับ จากตอนแรกที่คาดว่าน่าจะออก ศูนย์จุดหก จากเดิม ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ แล้วก็ออกมา ศูนย์จุดสอง แล้วก็ในตัวของ personal income นะครับ รายได้ทั่วไปเนี่ย เอ่อรายรับนะครับรายรับหรือรายได้นั่นแหละถูกแล้วนะครับผมทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณลบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดิมเนี่ยลบไป สิบสามจุดเก้าหนึ่ง ผมก็มองว่า มันก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนรายจ่ายเนี่ยลดลงนะครับโอ้โทษครับรายจ่ายลดลงเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากเดิม ศูนย์จุด เอ่อ ศูนย์จุดห้า ถามผมว่าถ้าถ้าผมแนะนำในตรงเนี้ยผมแนะนำยังไงบ้างถ้าจะ short ท่านสามารถ short ตรงนี้ได้ครับ short ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็เอ่อ stop เนี่ยมองเป็นในโซนของบริเวณ เอ่อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก นะครับถ้าไม่สามารถทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก นะครับก็อยู่ฝั่ง short นะในมุมผมผมว่า short ได้ครับ stop หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ครับ ถ้าไม่สามารถทะลุขึ้นมาก็ ผมยังมองฝั่ง short นะในวันนี้ นะครับถึงแม้จะมีการ rebound ขึ้นมาก็เถอะแต่ว่าเรายังมองว่าถ้าไม่สามารถผ่าน หนึ่งพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบหก อยู่ฝั่ง short โอเค แล้วก็ เอ่อ ส่วน ถามว่าถ้าจะ short แถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ได้ไหมก็ยังได้ครับนะครับถ้าใครสนใจตรงนั้นก็สามารถเข้า short ได้ครับโอเคหรือ short ตรง เก้าสิบสาม ก็ได้เช่นเดียวกันในตัวของทองคำ นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือประเด็นของทองคำถามว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยลุ้นกับอะไรบ้างนะครับในตัวของทองคำมีอะไรให้เราลุ้นบ้าง ก็จะมีในประเด็นของทาง ตัวเลขเศรษฐกิจของทางสหรัฐนะครับในวันพุธ แล้วก็วันพฤหัสนะครับที่เอาในวันพุธกับวันศุกร์นะครับที่คาดว่าตัวเลขดังกล่าวเนี่ยก็น่าจะออกมาเนี่ยในทิศทางที่น่าจะดีขึ้นแล้วทำให้ภาพรวมของเอ่อมุมมองของเราเนี่ย เอ่อต้องบอกว่ายังไงดีต้องบอกว่าทำให้ภาพรวมของการลงทุนเนี่ยน่าจะเห็นทิศทางของทองคำผมว่าน่าจะลงต่อเพราะว่าถ้าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยประกาศออกมาค่อนข้างที่ดีเนี่ยผมมองไปในทิศทางของการปรับตัวลงซะมากกว่าของทองคำนะครับเพราะว่าการที่ประกาศเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจดีขึ้นเนี่ยมันจะตอกย้ำภาพของการขึ้นดอกเบี้ยที่เร็วมากขึ้นนะครับอันนี้ให้น้ำหนักในในฝั่งของขา short อยู่ดีนะครับถ้ายังไม่สามารถทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก นะโอเค ส่วนเอ่อ Gold Future นะครับ Gold Life Future ณตอนนี้นะครับผมเปลี่ยนกลับมาที่หน้ากราฟสักแป๊บหนึ่งนะครับ มาที่หน้ากราฟกันต่อนะครับผมณตอนนี้เนี่ยก็ Gold Online Future ณปัจจุบันนะครับก็สามารถที่จะอยู่ในฝั่งของ เอ่อขา short ได้นะครับ short ตรงนี้ได้นะครับ stop หนึ่งพันแปดร้อยถ้วนๆครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมองในบริเวณของ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะนะครับ แล้วก็เอ่อ Gold Future Series U สอง Series Q สองหนึ่ง นะครับผม อันนี้โดน stop ครับ ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ไม่แนะนำเข้าสถานะครับ ตรงนี้ดูถ้าไม่ค่อยสุดเท่าไหร่แล้วนะครับสำหรับตัวของใครที่จะลงทุนในตัวของ ทองคำแท่งเอ่อทองคำที่เป็นราคาไทยนะครับ ไม่ค่อยแนะนำสถานะในฝั่งซื้อซะแล้ว นะครับเอ้ยในฝั่งขายขออภัยในฝั่งขาย แล้วก็ลุ้นนะครับว่าวันจันทร์เนี่ยเขาจะสามารถปิดเหนือในโซนของบริเวณ เอ่อ สองหมื่นเจ็ดพันห้าสิบ บาทได้หรือไม่ ถ้าเขาสามารถปิดเหนือ เขาจะกลับมาเป็นทรงของขาขึ้นในระยะสั้นๆของ Gold Future นะนะครับ ต้องระวังนะ ขา short ไม่เล่นนะครับ วันนี้ Wait and see นะ ถ้าเป็น Gold Future ส่วนทองคำแท่งนะครับ ไม่แนะนำเข้าสถานะจนกว่าจะมีการทะลุนะครับ ในโซน สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ครับ ถ้ายังไม่ทะลุยังไม่แนะนำเข้าสถานะนะครับ ส่วน Silver นะครับผม เอ่อ Silver เราไม่ได้เข้าแล้วนะครับ เพราะโดน stop ไปแล้วนะครับ ก็ยังไม่เข้าสถานะนะโซน Silver นะครับ แล้วก็ค่าเงินบาทวันนี้เราแนะนำย่อซื้อ ได้ของไม่เอ่ยนะครับ ค่าเงินบาทวันนี้เราแนะนำย่อซื้อแถวโซนของ เอ่อ สามสิบเอ็ดบาทหกสิบห้านะครับ ปรากฏวันนี้ย่อไม่ถึงย่อลึกเพียง สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบเอ็ด เองไม่ถึงก็ยังไม่เข้าสถานะนะครับ รอย่อแถว สามสิบหก สามสิบเอ็ดบาทหกสิบห้า หกสิบ ตังค์นะครับ แล้วก็ stop สิ้นวัน สามสิบเอ็ดบาท ห้าสิบเจ็ด สตางค์ดีกว่านะครับ โอเค ส่วนยาง ยาง ยางณตอนนี้นะครับ โดน stop ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวของ ขา short นะครับ ก็ถ้าเกิดณตอนนี้ จุดที่เขาเปลี่ยนแนวโน้มนะครับ ผมก็คือว่าณตอนนี้ เดี๋ยวผมเอาซิกแซกออกสักนิดหนึ่งนะครับผม ทะลุขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ย่อลงไป โอเค อ๋อ ยังไม่ทะลุขออภัยนะครับผม ณ ตอนนี้ถ้าถ้าตัวของยางเนี่ยจะเป็นขาขึ้นขอลุ้นกับการยืนเหนือสิ้นวันเหนือ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ ถ้ายังไม่ยืนเหนือก็ยังไม่เข้าสถานะนะในตัวของยาง โอเค ไปอยู่ที่ตัวไหนต่อ ในตัวของเซต นะครับ ในตัวของเซต วันนี้เซตลงต่อประเด็นที่เข้ามาลบกับตลาดก็เรื่องของ เอ่อการ เรียกว่าไงดี ความไม่แน่นอนในการล็อกดาวน์นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรพวกนั้นเนี่ยมันทำให้ นักลงทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะกังวลนะครับผมก็เลยเป็นปัจจัยที่เข้ามารบกับตลาดการลงทุนของไทยอย่างตัวของเซ็ต ก็ในมุมผมใครถือ short อยู่แล้วในตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Future ซี ดี ยู สองหนึ่ง ก็สามารถถือต่อได้นะครับ stop ยังอยู่ที่เดิมนะครับผมก็คือในโซนของบริเวณ เอ่อ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ stop อยู่ที่ตรงนั้นนะสำหรับคนที่อยู่ในฝั่ง short ครับ โอเค แล้วก็ เอ่อ ตัวอื่นๆในตัวของ เซ็ต ห้าสิบ ซี ดี เอ็ม สองหนึ่ง นะครับก็อยู่ฝั่ง short ครับถ้ายังไม่ทะลุเก้าร้อยหกสิบก็ยัง short อยู่แค่นั้นเลยครับนะครับผม ในตัวของเซ็ตแล้วก็เซ็ตห้าสิบนะ โอเค อ่ะ เอ่อน่าจะครบแล้วเนาะนะครับ เอาวันนี้อาจจะอาจจะทำได้ไม่นานนะครับร่างกายไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับอ่ะมาที่คุณยุพานะครับคอมเมนต์สักนิดนึงนะครับก็เออสวัสดีค่ะนะครับคุณยุพานะครับแล้วก็คุณท่านพักผ่อนเยอะๆนะครับจะพยายามครับขอบคุณนะครับคุณยุพาคุณพินโยนะครับถามตัวของเอ่อ ไอ อาร์ พี ซี ไอ อาร์ พี ซี ผมยังมองเป็นขาลงนะทรงเป็นขาลงชัดๆเลยนะครับถ้าจะเข้าสถานะก็เป็นฝั่ง short นะตอนนี้เข้าได้ตั้งแต่สามบาทแปดสิบถึงสามบาทแปดสิบห้านะครับก็ใน Single Stock Future มันมัน short ได้ทุกราคานะครับผมแล้วก็ในมุมผมเองเนี่ยเอ่อถ้าจะอยู่ฝั่ง short นะครับก็ stop ที่สามบาทแปดสิบแปดในสิ้นวันครับนะครับผม โอเค ขอบคุณนะครับคุณยุพาคุณปิญโยด้วยนะครับแล้วก็ถามทองคำมาเดี๋ยวผมอ่านทองคำรวบทีเดียวเลยนะ นะครับทองคำมีคุณพิญโยนะครับคุณเฮงเอ่อ rebound เอ่อโซนของ หนึ่งพันแปดร้อยสอง แล้วมองด้านบนเท่าไหร่ครับ คือเอ่อเดี๋ยวผมขอดูว่ามีคอมเมนต์เกี่ยวกับทองมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเค อ่ะมีสองท่านนะครับทิศทางของทองก่อนท่านแรกคุณพินโยถามผมว่าทิศทางของทองตอนนี้ผมมองยังไงผมยังมองว่ายังมีโอกาสเป็นขาลงอยู่ครับ เพราะว่าการที่ไม่สามารถผ่านในโซนของบริเวณเอ่อ หนึ่ง หนึ่งพัน ถ้าเป็น Gold Spot เนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งพันแปด หนึ่งพันเจ็ดร้อย เก้าสิบหกถ้ายังผ่านตรงนี้ไม่ได้อะผมยังมองเป็นฝั่ง short ครับ แต่ถ้าหากว่าคุณเฮงมองว่าเฮ้ยถ้าอย่างที่ผมอ่ะให้ในตัวของ Gold Online Future ซี ดี ยู สองหนึ่ง เนี่ยที่ stop เนี่ยหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยเนี่ยนะครับถ้าเขาสามารถทะลุ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยโอกาสที่เขาจะกลับขึ้นไปเนี่ยหรือที่คุณเฮงบอก ทะลุ หนึ่งพันสองร้อย เออ หนึ่งพันแปดร้อยสอง เหรียญเนี่ย จุดที่จะกลับขึ้นไปเนี่ย มองแถวบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด ครับ ถ้าจะกลับขึ้นไปนะ ถ้าจะเป็นขาขึ้นคำถามคือ ประเด็นที่เป็นขาขึ้นคืนนี้มีไหม มันมีอย่างเดียวครับ ก็คือในส่วนของ เอ่อ ตัวของความเชื่อมั่นผู้บริโภคในตอนสามทุ่ม ซึ่ง ซึ่งผมว่ามัน มัน มันขยายตัวมากขึ้นในการคาดการณ์นะครับ ถ้าเป็นตามคาดการณ์เนี่ย ก็น่าจะเห็นการปรับตัวลดลงของทองคำซะมากกว่า ไม่น่าจะเป็นปัจจัยที่เข้ามาหนุนตัวของทองคำ ในมุมผมอ่ะ ผมมองว่าสัปดาห์นี้ เรายังไม่น่าจะเห็นการขึ้นเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย ครับ แต่ว่าให้สต็อปไว้แค่นั้นพอเฉยๆนะครับผม ก็ถ้าเกิดมันขึ้นได้จริง มันก็จะกลับเป็นขาขึ้น แต่ณตอนนี้ผมว่าไม่ใช่ นะครับ ในตัวของทางทองคำ แล้วก็ณทองคำตอนนี้นะครับ ถ้าเมื่อกี้เนี่ยเรา short ในตัวของบริเวณ เอ่อ Gold Spot นะครับ ที่ short ไว้เมื่อกี้เนี่ย แนะนำแถวโซนของ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เนาะ เมื่อกี้ที่ให้ short ไว้ ก็จะได้กำไรประมาณสักหกเหรียญแล้วนะปัจจุบัน นะครับ ส่วน GoldOnlineFutures ก็น่าจะกำไรมันสัก สี่ถึงห้า เหรียญ ก็ถ้าพอใจใน หกถึงเจ็ด เหรียญนะครับ ในวันนี้นะ เฉพาะวันนี้นะ สามารถที่จะวาง stop ได้นะครับผม ก็คือทำกำไรได้นั่นแหละ ส่วนถ้าเกิดว่าใครจะดัก short แบบว่าด้านบนอีกได้ไหมได้ครับ ยังมองว่าตรง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ น่าสนใจอยู่ ถ้ายังไม่สามารถ ถ้า Gold Spot ยังไม่สามารถยืน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ตรงนี้ยังสามารถ short ได้อยู่ นะครับผม แล้วก็ถ้าใน Gold Online Future ยังไม่สามารถยืน หนึ่งพันแปดร้อย ก็ยัง short ได้อยู่ครับ สองตัวนี้ short ได้ทั้งคู่เลยนะครับผม โอเค นี่ก็ลงมาแล้ว ลงอีก ลงมาเกือบเกือบเจ็ดเหรียญนะครับ โอเค ก็ตอบคำถามนะ ผมยังมองทิศทางในขาลงอยู่ นะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐก็ไปทิศทางเชิงออกมาลบกับตลาดทองด้วย โอเค อ่ะ ตอบคำถามของทองนะครับ คุณเฮงนะครับ สวัสดีค่ะนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ พยายามอยู่ครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ตอบทองไปแล้วนะครับ คุณ เอกวิทย์นะครับ สวัสดีครับ คุณจะไปหาชัยรักษ์ช่วยแชร์ขอบคุณนะครับผม แล้วก็วันนี้บาดเจ็บจากตัวของ เซเว่น Up นะครับ ขอแนวทางหน่อย โอเค เซเว่น Up โอ้ย เซเว่น Up เฮ้ย ถึงสองบาทเลยเหรอ โอ้โห แต่สองบาทเสร็จปั๊บพี่แกเขาทิ้งของลงมาเลย คือ ทิศทางของ เซเว่น Up นะตอนเนี้ยครับ ในมุมผมนะ ผมมองว่าเขากำลังทิ้งตัวปรับเป็นขาลงนะ ถามว่าอะไรทำให้เรามองว่าปรับตัวเป็นขาลง เพราะราคาปิดนะครับ มันต่ำกว่าราคาเปิด อันนี้แสดงถึงแท่งการทิ้งของ แล้วก็ volume ที่เข้ามาเนี่ย ทั้งนี้เนี่ย ให้ถ้าท่านมีของอยู่เนี่ย จับตาสิ้นวันครับ ถ้าไม่หลุดหนึ่งบาทแปดสิบผมว่า ยังมีโอกาสที่จะ rebound ไปสองบาทได้แต่ถ้าหากว่าหลุดหนึ่งบาทแปดสิบผมว่าลงต่อ นะครับผมก็ ให้แนวทางนะว่าจับตาที่หนึ่งบาทแปดสิบสิ้นวันครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่สิ้นวันต่ำกว่าหนึ่งบาทแปดสิบวันพรุ่งนี้ของเขาจะลดลงเรื่อยๆครับของราคานะ ก็ในมุมผมผมว่าตรงนี้มันหายไปแล้วไม่แนะนำเข้าสถานะเลยครับ นะครับผมคุณสวรักษ์นะครับสวัสดีค่ะ นะครับผมแล้วก็คุณเอกวิทย์นะครับถามตัวของ แจ๊ส กับ ซี เอช จี เข้ามานะครับผม ตัวของ แจ๊ส นะตอนนี้เนี่ยตัวของ แจ๊ส ก็มองว่า เข้าสู่ขาลงไปแล้วครับ กลับไปณตอนนี้ต้องลงไป test บริเวณแถว สองบาทเจ็ดสิบก่อนถ้าไม่สามารถยืนเหนือสองบาทเจ็ดสิบผมว่าลงต่อ แล้วก็เป้าต่อไปสองบาทห้าสิบนะไม่อยากให้แนะนำเข้าสถานะเลยอะทรงมันไม่สวยแล้วอะนะครับส่วน ซี เอช จี ภาพยังเป็นขาขึ้นจริงนะครับผมแต่ระวังการหลุดในโซนของ สามบาทห้าสิบหกครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาต่ำบาทต่ำกว่าสามบาทห้าสิบหก ผมว่าต้องยอมนะแล้วก็นะตอนนี้ในมุมผมผมว่าตรงเนี้ย สามบาทเจ็ดสิบสี่ สามบาทแปดสิบทยอยทำกำไรนะครับ มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะตรงนี้นะ นะครับก็ไม่อยากให้เอ่อ เข้าตรงนี้นะครับถ้าไม่มีของอย่าเพิ่งเข้านะ ถ้าจะเข้าเน้นแถวสามบาทหกสิบดีกว่านะครับ stop สามบาทห้าสิบหกนะ โอเค อ่ะ ก็น่าจะครบถ้วนนะครับวันนี้อาจจะ พูดไม่เยอะนะครับแล้วก็ประเด็นประเด็นไม่เยอะเพราะว่าวันนี้เพิ่งไปฉีดวัคซีนมาแล้วเก็บข่าวไม่ได้ครบ นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยววันจันทร์เราจะมี ตัวของเรื่องที่ตามตัวของกัฟต่อเพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยคุยวันจันทร์ต่อนะเพราะว่าการบ้านเรื่องกัฟเนี่ยโอ้โหมหากาพย์มากนะตอนนี้นะครับในตัวของกัฟเนี่ยเกริ่นก่อนนะครับวันนี้มีการประชุมผู้ถือหุ้นของกัฟ ปรากฏว่าการประชุมผู้ถือหุ้นของกัฟเนี่ยเขามีการเอ่อเอามติตัวของทางการการลงทุนแล้วก็ทำ tender คือซื้อหุ้นของ InTouch กับ Advance ไปแหละ ปรากฏคะแนนเสียงเนี่ยออกมาแล้วเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ที่ให้ ซื้อนะครับหรือให้ลงทุนนั่นเอง ก็ต้องมาจับตากันต่อนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยในตัวของกัฟเองเนี่ย คำถามณตอนนี้ process ทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่สี่อย่าง หนึ่งคือรอของไอตัวเอ่อหนึ่งอ่ะตอนแรกก็ผ่านหมดแล้วนะครับเราผ่านมาสามอย่างแล้วหนึ่งคือรอตลาดทรัพย์อนุมัติว่าเฮ้ยทำได้ไม่ได้นะครับสองก็คือ เอ่อเรื่องของ เอ่อตัวที่สองคือตัวนี้แหละนะครับก็คือประชุมผู้ถือหุ้นนี่แหละแล้วก็สามนะครับเป็นในเรื่องของการที่ว่า กลุ่มที่เขาถือตัวของ อินทัชเนี่ยเขาจะขายหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะเพราะว่าถ้าเขายังไม่คิดจะขายเนี่ยมันก็น่าจะยากหน่อยนะครับอาจจะต้องเพิ่มราคาก็เดี๋ยวมาคุยกันทีวันจันทร์นะครับเพราะว่าผมยังเก็บข้อมูลยังไม่ครบถ้าคุยตอนนี้ผมว่าข้อมูลอาจจะทำให้ท่านสับสนได้นะครับขอเป็นการคุยทีวันจันทร์ตอนช่วงเช้าแล้วกันในการ Market Wake Up นะครับผม โอเคแล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการรับชมของ Go Insight นะครับแล้วก็พบกันใหม่ได้ทุกวันจันทร์ศุกร์นะครับเวลาประมาณสักทุ่มครึ่งนะครับผม งั้นผมขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการทุนนะนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปขอดู ทองให้สักนิดนึงนะครับทองผมว่าปิดทำกำไรก่อนนะครับแล้วก็จุดที่เข้าใหม่ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เราจะเล่นจนจนเอ่อเล่นแบบนี้จนกว่ามันจะทะลุในโซนของ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเรามองแค่ไม่ไกลครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ แค่นั้นพอ นะครับเก็บไปรอบๆนะ โอเคอ่ะครบถ้วนนะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆครับแล้วพบกันใหม่นะครับวัน จันทร์หน้านะครับสวัสดีครับ
สนใจเปิดบัญชีกับผู้เชี่ยวชาญด้าน TFEX ได้ที่